เฮ้อมันยังเลย
ค้อนเลยบ่เห็นโดน
โอ้ย โอ้ยฮันเดป่า ฮันเดป่า เว็บเว็บเว็บ ได้ตัวหนึ่งฮันเด อืม ได้โขนบักใหญ่
โอ้ยคนยังบ่ทันเลย
นั่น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 มาแล้วมาแล้ว มาเด้อมาเด้อหมายนี่ หมายนี่มาเด้อ
บ่อยากบ่อยากกันบ่อยากมาแล้ว อยากอันบ่ทันที่แรกกับผู้ใดเอิ้นก็เซยเซยเซย ปัดมันลืงๆเลยเห็นแล้วบ่บ่จักกระโดดบ่จักเตะ โอ้ย
นั่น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 
เกือบแม่นบ่รอด
อืม อืม คักเด
ให้แน่แต่สลุมสันใหญ่
้ เกือบเป็นไปบ่ได้ โอ้ยายหน่อยก็โตงเอาโตงเอาแต่ว่ายายหน่อยนี่มั้ง ของนาดานี่
เบิ่งมันกูยกจนกี่แก้ม
บอนไกลๆนี่ นั่น อุ้ยคักอะลี
มาแล้วจ้า
คักเด้อ น่ะมันคาอยู่ในฮันเดอร์ตัวหนึ่ง
มาจ้า นั่นด
เด้
ิ
นางก็ได้ตัวหนึ่ง
กำลังเลื่อม นางก็กำลังเลื่อมเหมือนกัน
แสดงว่าน้าเนย
ยี่ได้ยกจนสิตดแตกมาคู่
<laughs> แสดงว่าน้าเนยยกไม่ทัน
คนยก คนยกนี่ตดแตกแล้ว
<laughs> อย่าโต๊ดออกเป็นโทรทัศน์สันเด้อ <laughs> ป่าใหญ่เขาก็เอาประทันแล้วน่ะเนยนี่
ยกเขายกขึ้นยกขึ้น ยอมมาใหม่ดู
ทางนี้
โอ้ย ทางนี้
แวบแวบนั่นนั่นนั่นโอ้เห็นตัวแวบตัวหนึ่งก็ได้ตัวหนึ่งเฮ้ย
มันคือหมู่ว่านี่เด้อจากบาทหนึ่งเนาะจวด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 
คักเด้อ อืมสามบาทนึกว่าจะเอาบาทเดียวแล้วมันคัก
โอ้ยบาทหนึ่งก็โอเคอยู่ คันให้กันเลย
ได้เฮ้ยเดือนคือคืนตั้งแต่ตะเวนพันโต๊ะแต่มื้อนี้นะ
เพ่ง
ของนาดาเด้
โน้ม
วาบวีบวาบวีบวาบวีบ
ตกเลย พี่จ้า
เน่ ตัวหนึ่ง โอ้
เก็บยังไง
โอ้ยายหน่อยจะเก็บเด้อยายหน่อยผุนวับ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 อยู่ฮะ
โยกเอาโยกเอาสิเอาสิเอาเลยเฮ้ย
อืม ชิกเอาชิกเอากำสามกำแล้วนั่น
คุณน่ะเฮ้ยโอ้สองกับยุ่งพ่อเลยนะ
อืม
ชิมตุ้มลงยา
เอากับมันบอนในเจ๋หัน
มันยกอยู่ถูก
สิว่าแนวใดสักกับมันบอนเนาะ
นี่
เอา
จะมันไฟแล้ว
นั่นเบาแล้วเซี่ยวเบาแล้วเซี่ยวมันยกไม่ทัน นั่น นั่น
เอ็ดจิกจักก็นะยกมาทับคือเขา
เกือบได้หัน
มันยืนได้บ่ เบิ้ง
เป็นน้ำมันยืนเอานะ
แหงทีเลย
นั่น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 
จริงๆด้วย นางหยิบแต่แต่หลีเนาะ
ฝุ่นยำยางอยู่ทั้งลุมน่ะก็ได้
มาลูกมา
ก็โยกไว้แท้ทางนะ
ยกรถกู ตัวนึงเอาเอา อันเปิ้นไปกรุงเทพเปิ้นละคอยคิดออก
เฮ้ยเฮ้ยฮู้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 ปาดปาดยกขึ้นมาให้เบิ่งนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้เออเอาเอาเอาบาดนี้เอา
คุยคุยมันมีตัก
เพิ่นบ่มีแนวตักเลยเฮ้ยบาดนี้เฮ้ย
คันเอาแนวตักมาแล้วมันขี้แสนง
อ๋อ ถึก ปลากระป๋อง
เขาว่ามันยืนบ่ยืนบ่ทื่อ ฉันก็เลยยืน
เพื่อสิเอาได้บาดนี้
ข้ามากันอีก
นั่นนั่นแหละคันเอาแนวตักมาพาบ่ถือ บาดเอาแนวตักมาผถือ ลำบากจักหน่อยเด้อจ้า
ไม่เป็นไร เอาแบบนี้แหละจับเอาเลย
เออหัวสัน เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเฮ้ยว้าว ว้าวว้าวว้าว
เห็นไหมเห็น
คักแทมือนี้คักแทมือนี้ปลาก็ตัวใหญ่แล้วนะ
เห็นหรือเปล่า
เห็นเห็นเห็น
ฮะ
เห็นเห็น ลุยมายายไปบ่มองนาดาพุ่นติซะ
มันไม่ มันไม่อันนั้นแล้วตัวนั้นน่ะ เหนียงเนี่ย
มันถือแต่โศกเดียวนี่บ่เฮ้ย บาดนี้ มันเข่าแล้วแหละนี่สักทีว่าโอ้ยฉันลืมนาทีฉัน อืม
อืมคุณน้องตีนโบก
หั่นขาววาบขาววาบพุ่นน่ะโคบโคบอีกเลยอุ้ย
มาจ้ามาจ้า
คัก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 
เอาสะดุ้งก็หัวนำเด้อ ขาวว่าเหรอ
ตัวเดียว
ตัวเดียวก็ขาว
ยับขึ้นอีกลุย ฮะ วิววิวโดดได้
วิววิววิวหรือบ่ วิวหรือบ่ โตหนึ่ง
อืมตูหนึ่งบาท
ไป
ปรุงเลยได้
ไป
ปรุงแล้วปรุงแล้วนั่น
มีชาละ
นั่นขาวแล้วขาวแล้วนั่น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  โอ้คัก คัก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 
เอาเลยปัสราภา
เออ <laughs> ปัตตลาผ้าได้เลยได้เลย ปัตตลาผ้ากำลังได้นะหมูเอาขึ้นมาอีกมันต่ำมันสูง โอ้ยเราไปแล้วบ้านนี้
ต่ำมันสูง
มันเลิกโพน <laughs> มันยกว่าท่านได้
เอายกเอา
พ่วมเข่านี่ยกเอายกเอา มันเข่าละทีเอ้ยยกเอายกเอานะ
เจ็บแล้ว คงว่าโป่งจุกเอายกเอารถกับมันนกคู่
อันนี้ ได้สองตัว
โป่งทางมันยกเอายกเอารถ
แตกจวกจวกอยู่ทั้งนา
มา นก นี่บอกขามันแม็ดจะบอก
ขาวอยู่
โอ้ย
<laughs> ขาวตัวหนึ่ง ตอนนั้นว่าเสียไม้มาเนาะ ว่าเสียไม้มากิ้วแหนออก
โอ้ที่เอา
นั่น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  ได้แล้วได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาขึ้น
เอามาพี่เอามาพี่ ฮะ อ้าวได้อยู่ดอก เฮ้ย
เอา
เอา
กูยังบ่อยากขึ้นนี่มื่น
ไหลลงไปหาเธอลูกกู เวลาเก่าอีกได้
มาลูกมาเข้าเข้าถ้ำเข้าถ้ำกระเป๋าเธอน้ำมุนมาเลยเปียก
ตาน้อยก็มีนะ เป๋าสันมีแต่ขี้ดินนะทีนี้ นั่น
อ่า
โอ
มันแล้วมันแล้ว
้ เดี๋ยวเบิ้งหมอใหญ่แล้วเป็นชงยืดๆเลย
อีกแล้ว
เออแมนอยู่
มึงเรียกบักโอมเดี๋ยวนี้นะมันไม่จะกินกับนอน ไปทั้งเรือหม้อนะบ่
อืมได้เท่านั้นบ่มัน
จริงๆปัญญาละมิตรบ่ มีระบาด
บ้านนี้ฮันดี โอ้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มีออดด้วย
เอาออดออดออกก่อนนั่นนั่นแหละเอาอันไฟบอกให้ว่าเอาอันแนวตักมาเลย มันขี้แสนงครับปะ
เขาโตด
อ้าวโดดออกแล้ว
เสือจืด
เหลือบ่อุ้ยเหลือเป็นอาม
หาแยงไปใส่ปลาแหลก
<laughs>
ไม่ต้นคือคนทั้งหลุมตรงเว้ย
เออ มิดก็มิดได้แต่สลุยนะ ลง
ปุยลงนี่นี่ไปยืดขึ้นไม่หลุดเลยนะ
อืม นั่น อืม ได้ทุกบาทเด้อนะดา
โอ้ เรียกเพื่อนมาเลย
นั่นได้ลุยนะ ไปมองนั้นลุย ฮะ จวกว้ายออกอีกแล้ว
เสือจืด
ไม่ไงเอ้ยหลายเด้อนี่ นั่น
เสือจืดคือเนี่ยนี่
อื ม
ตัวไงหรือว่าจะชูน เอาไปมาจ้ามาจ้า
เออมองตัวลงที่เหล็ก
มันเลิกมันเลิกอยู่มันหมดถึงมันแห้งหมดดิ่งมันขึ้น
เอาคือมิดแบบนี้ เจ๊หน่อยอยู่บ่น้อคำ
ยังไปใต้เบิ่งมันดีกว่ามันเลิกเลย นี่ ที่ทั้งนอกซ้ำ ปล่อยมันไป
ยายมองแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ย ไปเบิ่งเจ้าใหม่ก็บัดนี้ ไปเบิ่งเจ้าใหม่ก็บัดนี่ เอา เหลียวมาว่าแม่นหมานบ่แม่นติ ว่าแม่นหมานแล้วได้นี่จากมานี่ คือจังยกอยู่วาบวาบ บ่คือจังยกอยู่วาบวาบอยู่สะดอก คือจังบ่พลาดจักบาทแน่มานะ เจลุยผัดบ่ถือ
ขอหาสิบขึ้นไป
ฮะ
ทุกทุกรอบดอกหักขอสิบขึ้นไป
โอ้ คักแล้ว
หนึ่งสองสามเกียร์พ่อ
มันมีแนวตั้งอีกแล้ว
เอาโมเมนอันอื่นไหนมันอยู่ในวังมัน
สูตร สูตรเดียวก็น่ะดะ
มันอยู่ในวังมันพอดี
โอ้ยผัดชิมืดแล้วบัดนี้ สิเห็นหงอยู่บ่
เออคอยไปได้เอามาแบตใส่กระตาเลยเด้อผู้เดินคอยกำลังจะเปิดไฟ เย็น มาได้มาได้
คือคักเทมองนี่
เอาออกยูทูบยูทูบมาเด้อ มันจะค่าค่าได้เนาะกับพูด
ว้าวอันนี้เฮ้ย กระปานนันแต่ว่า
บัดคอยมา ก็มีบาทมีโบละว่าเฮ้ยมาสุคู่บาทละบาทเพิ่นก็
อืม <laughs> คู่บาทนะกว่าเฮ้ย
เอ้ย อันบาทหนึ่งช่องชามก็โอแล้วนะเฮ้ย
คักอยู่เด้อคักอยู่เด้อ
บาทหนึ่งช่องชามก็โออยู่ เพื่อคนที่มาร่วมตู่กันเนาะเจ้าก็ได้
อืมทั้งลุมเป็นใดทั้งลุมเป็นใดนะสองคนนะ
ผู้เดียวได้แล้วมาผู้เดียวเลย
บ่เราถืออยู่บ่เฮ้ย
ไม่เราถือกันเนาะ
จักมือสิลงไปหาเล่าเองเพราะบ่อยากย่างนำลงไปทายเล่า
ถ้าแม่นหมอลุยตะเว้นหมอเฮามาแล้วอยู่ท้องน่ะ ถ้าแม่นน่ะไป
ไปอยู่น้ำลาวผู้นึงเนาะเฮ้ยเนาะ
ที่ขางเล่านะเอออยู่ขางเล่าผู้นึงถ้าปุ๊บง่ายไปแต่ผู้
อืม โอ้ยก็นึกว่าสองเด้
จนมันคำแหละ
แนมไปนะว่ามันสองเด้นะ
บ่นะเรายืนอยู่ผู้เดียวแล้วอันนี้เจ้าก็อยู่ในคอนนี่เฮาก็ไปอยู่ในวางโค้งอ่ะนะ
อืม อืม
ตอนเฮามาละลายนั่นก็ได้ พี่น้องเฮาก็มายามคงแท้เฮาน่ะ
อืม
อ่ะอ่ะก็ถ่ายอีกนะเจ้าค่ะ
โอ้ยเสียงอันป่า นำตกใส่ก็ได้
บ่มากก็ดิ แต่ช้างมันมีอยู่สองสามอยู่
<laughs> ได้สามตัว
นี่เห็นบ่ถือโป่ง
ไปเลย
ถ้าไหนทีมน้ำเพิ่นให้มากก็ทีมน้ำ พวกของตัวบ่เคิง
ปล่อยไปน้ำ
ให้พัวไปซื้อให้ก็เข้าไป
กาเซียนใส่มองมันบ่ขาดนะกู
มันเบิดผู้มองเลยท่าน
โอ้ย โอ้ยนึกว่าป่าป่าคนนะดอกซะ
บ่มาก็บ่มาเด้อผู้แอมอยู่ข้างนอกบ่อันนี้
เออ เอามา เซียนมาโอ้ย
โอ้ย
<laughs> ลง
จักบอกว่าเสียนเฮ็ดเพียงเด้ เบิ่งสิคือต้องเขาเพียงไปบางคืนนี่
เฮ้ยถือบ่เฮ้ยถือบ่
สอง
โอ้ย
ไปไปหาหมอดาผู้เอาไปดิ้นผู้
<laughs> หยายอีกแล้ว
มาแล้วบ่มานด่าเอ้ย
<laughs> หนีก่อน
มาเฮ็ดให้หมู่บ่ม
หนี
ฮะ
ไล่หนีอีกแล้วหนีอีก <laughs> เออ เขาไล่เพิ่นมานอน
ถ้าพักพอเพียงพอสิเป็นฟังแล้วเฮ้ย
อืม
ข้าวแห้งเต็กเด้กังเว้นไปเฮ็ดเวียก
เขาไล่หนีอีกแล้วได้มาก็เด้อ ขึ้นทินก็เด้อ ไปหานาเนยได้บัดนี่ หานาเนยได้บัดนี่ เออไปแล้วเขาบ่ถือเขาไล่มาแล้ว นั่นยายหน่อยว่าให้เนยลงไปผุนผู้ใส่ทรงนะว่าจะ หาดทรายพุ่นแล้ววะ ฮะ